สวัสดีจ้า มาอีกแล้วค่ะ ยายนุชพาเที่ยวว่าบงป่ากระเทียม ตากระเทียมงามวางดอกหงายมัน นะ มันงามเด้ มันสิลงหัว มันสิเป็นดอก มันก็ดอกมันเป็นขั้นสมตันนะ งามงาม ไม่ได้ออกป่า มาพามาเบิ่งสวนมันนี่ดอกหญ้า เป็นไงเป็นไง อันนี้ อันนี้เขาเรียกหยังก็ หอมแดง หอมแดงบ้านเฮา เป็นไง งามคักบ่ งามคักบ่พี่น้องเอ้ย เจ้างามคือข่อยบ่ข่อยงามเด้ ข่อยสิบอกไว้ก่อนเนาะข่อยงามเจ้างามบ่ เจ้าเบิ่ง <laughs> เจ้าเบิ่งบังคับ เพิ่นน่ะงามงาม กระเทียม สิได้หลายค่ะอยู่กระเทียม อันนี้ก็แม่นมันเหลือจากนี้เอามาหยับปลูกนี่หอม ตัวนี้ หอมอันนี้มันเจียว มันเจียวปลูกใส่หนาวบางหันขึ้นอยู่ ว่ามันสิบ่ขึ้น ปลูกบ่หลายดอกมันเหลือมาจากเฮาหา เดี๋ยวบัดยามเก็บสิเอาให้เบิ่งหัวใหญ่ใหญ่เด้ นี่ปลูกปีกายนี่โอ้ยหัวใหญ่คัก มันซ่อนจังวะ มันปลูก พี่บ้าปลูกก็เป็นหัว <laughs> พี่บ้าปลูกก็เป็นหัว <laughs> อันนี้บ่ได้มีหยังหญ้า คุ้มไว้ว่าสิปลูกกันบักถั่วแดงท่านได้มาปลูกอยู่ ว่าสิเอาถั่วแดงมาปลูก ถั่วนี่ คุ้มไว้ เอาถั่วแดงเอามากัน ง่ามาปลูกไว้แต่กิน ปลูกหลายแล้วพอได้กิน พี่บ้า พี่บ้ามันเฮ็ด มันมัน ดินก็เพิ่นก็บ่อึดบัดนี้ ก็สนุกเฮ็ดแหน่ บ่ได้มาเบิ่งหมดถั่วดินข่อย พุ่นน่ะ มันเกิดไอ้ตัวนี้ โอ้ยเกิดอยู่พี่น้องเกิดอยู่มึงดูพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะถั่วดินข่อยอ่ะ ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมได้จะขายนี่ก็ได้ ขายพร้อมเมื่อวานเอาผักไปขาย ผักไปขายเงินได้เงินสองหมื่นวอน พอได้ใส่เล็กน้อยบ่หลาย ตัวนี้ตัวดิน อันนี้เขาจะขายก็ได้ขายไม่ขายก็ปันกันกิน หมู่พวกกัน เขาจะขายก็ขายทุกคนเขาเจ้าซื้ออยู่แล้วล่ะ เขาเจ้าซื้อดีอยู่แล้วคนไทยเฮาซื้อกันดี อืมผู้ใดมีหยังจะขายก็ได้ขายบ่ขายก็กิน เนี่ยโอ้ยดึงพยางให้มัน ไปแหวกพยางให้มันกัน พยางคุ้มไว้ปีกายปลูก ปลูกทางพุ่นบ่ได้แนวมันน้ำ น้ำมันฝนมามันหึมบัดนี้ ข่อยได้ต้มจักเที่ย อันนี้แนวมันไม่ใช่เผาตัวออกมานี่ข่อยก็ปลูกหมดเลย นี่แหละข่อยมาปลูก ข่อยมาปลูกนี่ แนวนี่ แกว่าแกสิมาปลูกซอยข่อย ข่อยก็ปลูกไปปลูกไปพี่น้องปลูกไป ปลูกไปเรื่อยๆเขาก็จ่อหลุมไว้เนาะ นี่เขาก็จ่อหลุมไว้จังซี่ แล้วก็เอาเหล็กทางทางมันเป็นหู เขาก็ปลูก นี่ก็สิปลูกจังซี่อันอันบ่มีหูนี่อันบ่ขึ้นนี่คิดว่า นกกินในมันวะเพราะว่าหมู่เกิดอยู่ นี่ ซ้ำนี่ก็ได้หลายแล้ววะ หลายเติบยาวไปฮอดพูน เอ้า อันนี้บ่เกิดซะเลยติ นี่ซุนี้บ่สิแม่นบ่ขึ้น มานี่บัดนี้ มานี่มันก็เกิดอยู่ดอก เกิดมาเกิดมาฮอดนี่เสียบปลูกมาฮอด <laughs> บัดนี้ บัดพอมาฮอดนี้บัดนี้ นี่แหละยาวไปฮอดนี่แล้ว นี่ในอำเภอดินก็ยังอยู่ดอกแต่ว่าข่อย ข่อยขี้คร้านบัดนี้ข่อยขี้คร้านปลูกข่อยก็กินหมดซะในมัน <laughs> คือหมู่เด้ข่อยข่อยคร้านปลูกเนาะ แนวกินได้ข่อยก็กินว่ะ สิพามาเบิ่ง นี่มันเหลือแต่กินสิพออยู่ ผักแป้น เดี๋ยวผักแป้นข่อย ข่อยหมดผักแป้นก็แต่คั้นส้ม เนี่ย หญ้าก็หลายเพราะหญ้าปุ๋ยซื่อๆนึงแล้ว ลูกน้องเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยใส่จังมื้อนี้ล่ะฝนตกห้ำมา บาดนี้มื้อรุ่นมา เฒ่าแก่ข่อยมาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดใส่ข่อย <laughs> มันก็เลยเป็นสารรูปนี่แหละมันเลยบ่งามผักแป้นที่จริงมันงามสิงามแล้วล่ะปุ๋ยใส่บักหลายแล้ว พ่อคั้นส้มบอกยายมาตัดไปคั้นส้ม ที่จริงมันพอเฮ็ดแล้วแต่ว่าเราเอายาฆ่าหญ้ามาฆ่า มันก็คล้องติดคล้องพี่น้องหลังเฮาเด้นี่หลังเฮาสิ เนี่ย เฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่นำหมู่นี้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดยามมื้อแลงเพิ่นให้ผู้ชายฉีดหญ้า เขาก็เลยว่าสิมาลกหญ้ากระเทียม เด่น เห็นกระเทียมงามเลยอยากอัดคลิปให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งให้แหน่เด้อ ฝากกดเบิ่งกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แหน่ กดปักตะไคร้ให้นำ <laughs> ว่าบ่เป็น สิมาพามาเบิ่งเฮา เอาเพิ่นตัดบักแตง มีคนตัดบักแตงบ่จะพามาเบิ่ง บ่มีจะพาเบิ่ง ยามเจ้าของนั่น บ่ปลูกข้าวโพด ที่เพิ่นซ้ำนี่เกาหลีเพิ่นสิปลูกหมดได้จ้ะบ่ให้ ว่างเด้บ่ น้อยๆเพิ่นสิปลูกใส่ของเพิ่นนี่ เบิ่งพี่น้อง สิพาเบิ่งแตง ฮัลโหล 안녕하세요 เบิ่งพี่น้อง ตัดตัดบักแตง เบิ่งหลายบ่เบิ่งพริกเพิ่นดูเบิ่งพริกเพิ่นดู เพิ่นสิปลูกใส่หมดนำเฮาจั่งซี้เพิ่นสิบ่ให้มัน มีพื้นที่เหลือเด้ เบิ่งดู ออนซอนบ่นี่บักแตงเพิ่น เบิ่งดูล่ะงามงามพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งซอยนี่ เห็นไหม คักบ่ นี่เฮาเบิ่งสิล่ะเฮาเบิ่งว่ามันสิบ่ได้หลายแต่ว่า เฮาละหกสิบเจ็ดสิบตาได้ตอนนี้ ตัดนี่ แรงละ ห้าสิบหกสิบบ่เก่งแล้ว มันสิ เฮาตัดหุ่นนี่ดอกมันสิจอถ่าข้าวเดียวมันก็ใหญ่ เฮาก็ตัดพุ่นน่ะ อันนี้สิประมาณ สามสิบโลดเด้อ สามสิบ สามสิบ พุ่นน่ะพาเขามาเบิ่ง ยามเจ้าของตัดบ่มีคนถ่ายให้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเที่ยแต่ว่าอยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งให้บ้านเฮาเบิ่ง ผู้อยู่เกาหลีเพิ่นก็จะเห็นดูแล้วล่ะแต่ว่าบ้านเฮาบ่ทันเคยเห็นนะ ให้พากันเบิ่งเห็นเห็นวิธีเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง แตง แตงชำแม แตงเกาหลี เดี๋ยวนี้ลังละ ลังงามอมสามหมื่น กว่าสิตกพัน ลังละพันบ้านเฮาทางบ้านเฮาตีเงินบ้านเฮาพันประมาณพันถึงพันบ่ สามสามหมื่นห้า นี่ล่ะ เขาก็ไล่บ่เก่ง นี่ พุ่นน่ะฮากาชิ ฮากาชิ <laughs> สิพามาเบิ่งฮากาชิ กับฮันมุนี <laughs> กับฮันมุนี สิเบิ่งท่านมุนีบ้านใดบ่รู้คือกันจ้า ฮันมุนีเว้าขึ้นสิเว้าภาษาใด แต่ถ้าฟังเด้อจ้าถ้าฟังฮันมุนีเว้าเด้อ เมียบ่ฮันมุนี
ตั้งแต่อีโง่ก็ให้แห้งแล้ว
เอ๊ะฮันมุนีเมียบ่
อันยอง
อันยองอันนี้ทากาชิ ทากาชิบ้านใดบุนี่ <laughs> เออ พี่เดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้องเขาตัดเสี้ยนได้พุ่นน่ะเสี้ยนบ่แตกถ้าแม่เบิ่งดูจ้าพุ่น จับจับเอาถือหน่วยบ่เนาะเฒ่าเอ้ย เอาบาดนี้ เบิ่งดูจ้าเสี้ยนตัดได้พุ่น
เยี่ยม
บ่แตง เออ
แตงข้องเขาไง
งามอยู่เฒ่างามอยู่ อืม พุ่นพุ่นเสี้ยน
อาทานย่อเด้อ
อ่ะท่าท่ารับท่ารับเฒ่ารับรับรับ เฮามาเบิ่งกระเทียมเฮาเลยเห็นเฮาเลยอยากถ่าย เอา หมดลูกออกมาทางนอกแล้วล่ะบัดนี้เต็มบัดนั้น <laughs> ที่เฮาก็ยกซ้ำนี่อาจารย์หนักยกซ้ำนี่
นี่ล่ะ
แล้วบัดนี้ก็ใส่อันแห้งเกลือเฮาก็ลากออกไปเฮาสิได้ยกซ้ำนั่นล่ะความหนักของมัน ที่เฮ็ดนั่นคือว่าฮ้อนเท่านั้นล่ะฮ้อนก็ออก
มันก็ออก
อย่างอื่นก็ก็ปวดเอวอยู่แล้ววะ
มันก็ออกได้ใจจังสิกิน
อืมผู้หายจังซั่น <laughs> ตัวนี้
เนี่ยแตงตัวบดแตงข้างขาย
เฮามาเบิ่งกระเทียมเฮาเลยเฮาเลยเดี๋ยวเห็นรถตู้เฮาเลยคิดว่าตัวเสียน อยู่นี่เฮาได้จากอัด
อืม
ยามเจ้าของตัดบ่มีผู้ถ่ายมันก็บ่เห็นคักเนาะบ่งามเนาะ
แม่น
ไปเฒ่ามาดกแต่มึงเพื่อออกให้เพิ่นเบิ่งดูพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งดูอีเฒ่า เบิ่งดูหมู่เจ้าว่าคือเฮ็ด
ใครว่าเห็นละโงก
คือบ่แม่น เฮ็ดเฮ็ดพอหัวโล้นแม่มึง <laughs> คือเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นพันธุ์บักอื้อแล้วนี่
ผัวกับเมียญาติกันพุ่นเด้นี่ผิดกันพุ่นเด้
งามอีนี้
บ่ธรรมดาเด้บักแตงข่อยบักแตงเจ้าพุ่นเด้ตัดนี่พุ่นเอ้า
คนเดินแถวบ้าน ทางเจ้าผู้หลายแท้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ทางเจ้าผู้หลายแท้ทางข่อยผู้บ่มี
พุ่นน่ะเอ้ย
หอบเอาจ้าหอบเอา
เอาเลยเฒ่าเลย เออหนีบนิ้วกันเด้อหายเด้อ เออน่ะ มื้อนี้ใกล้ๆกันกับเสี่ยวเลยมายาม อยู่เฮาซีติดกันกับเฮาข่อยเขาเลยมายามเราเขาเบิ่งบักกันนั่นดอก พูนน่ะ ตากะเชีย
หอบนา
มันสิมักสิดกอยู่ขอบ
แม่นมันก็ติดต่อ
ยามนี่ป้าดอีเฒ่าอีปื๊ด
ขึ้นน่ะ
มึงดูพี่น้องเจ้าว่าแต่มันบ่
แต่มันคือหยังได้ย่ำตัด
ข่อยอยากกันถ่ายให้เบิ่ง
ขันลุกขึ้นผัดปวดเอวแห้งเขาได้ล่ะ
อืม ยามนั้นก็มันคือเก่า
อืม
ยามนั้นก็มันแต่ว่ายามเฮ็ดสิปวด
แม่น จำบ่ได้บักแตงให้เพื่อนพี่น้องเอ
เออ พ่อให้ญ่สอมมอไซค์ให้ตัว
ย เนี่ย
สอมให้มื้อเช้าดิ <laughs> เฮาเลยว่าสิขี่ว่าเฮาซีเฮ็ดกระเทียมก่อนนะว่าลกหญ้ากระเทียม ผักหอมงามงามแม่เฒ่า
นี่นั่งฟังบ่
แต่ว่ามันบักถั่วดินบ่เป็นท่าบ่เกิดว่ะ
โอ้ยมันสิของเราดอกไปกินบ่บุเบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นน่ะ
นกกิน นกกินป๊าดเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู ซาจะเงียบอย่ามาด่าหนูเด้อ
บ่ตาดอก
ข่อยคืออยากบอกข่อยมาถ่ายดิแต่เจ้าว้าพญาวัดบังหันแหม เออ เอ้ยมันเจ้าเบิ่งซอยนี่แต่มันคือหยังมึงข่อยเมียกับมันอืม
มัน
นั่งจากมาก่อนพี่น้องผู้เดียว
นั่งโหลดเบิ่งพญาวัดท่าตัดสบายคือหยังเนาะ เฒ่าแก่เจ้าของเปลี่ยนเองเนาะบ่ได้มีไผมาเป็นเฒ่าแก่เนาะ
มีผู้ใดมาเป็นเฒ่าแก่ให้ดอก
เออ เปลี่ยนเองเฮ็ดเอง
อืมเป็นแต่ยามเพิ่นจ่ายเงิน
สบายคือหยังนี่ เพิ่นน่ะ
เป็นหมกแสงนะ
สิล่ะ เป้าบ้าน
เพิ่น
เป็นไง ให้ลงอัน บ่ายไอ้ไอ้สี่โมงครึ่ง เลิกบ่ายสองครึ่งเนาะก็มีไงสิไปนอนออกสอน รับแต่ตายตื่นมา
เพิ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องมึงดูหน่วยบักเตียง
อืม แม่บักแตงก็งามงาม
ยังยังยังลังละพันอยู่อยู่นี่เงินไทยเฮานะ อันอันงาม
นี่
อันบ่งามก็ ห้าหกร้อย
อุ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ
มึงดู
เบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้
มึงด
ยู
เจ้าว่าเป็นตะแควนซ่อนบ่
ไงแฮงโคตรโซ่ โอ้ยสมาทายส้มเหมือนบักแตงดก
ข่อย เอากระท่อมดก
ส้มดกส้มเป็นงามใช่ปะ
เออ กระท่อมดกแล้วเนาะเขามายามจังซี่ตัวอยากเห็นเป้ย พี่น้องเอ้ยข่อยอยากอ่อนซ่อน
ที่ได้เก็บทิพย์ที่ดอกเฮา
เนี่ย
เออเอาไปเราได้ของเก่าทง
โอ้ไปเครื่องเครื่องนี้ตัดแล้วบ่เครื่องเดียวนี่ติเนี่ย
อือ อือ
ป้าดเบิ่ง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 ดูพี่น้องเครื่องเดียวเด้นี่มื้อเช้าเอาไปแล้วมันสิเจ็ดสิบเฮานี่ เจ้าว่าเป็นตาเขารวยบ่ เจ็ดสิบ
เอาฮับอีก
เอาฮับท่านี่ดู ท่ารับหนึ่ง อ้าว เออพูดน่ะเสี้ยนเขาเดียวนี่ เอ๊บ
จำย้อนกุปูนละ
อืม เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ลึงแล้วพี่น้องลึงแล้ว ลึงเฮ็ดแล้วมันข่อยอยู่หลายปีแล้ว
ของนี้เลยที่กัน
อืมของอีหลี คือจัง บ่มีฮอดหน่วยเขียวติเฒ่า
บ่อันแต่ว่ามันเป็นขาวขาวเขาก็เลยบ่อยากเอาจริงๆบ่เลย
บ่หมายถึงหน่วยเขียวมันแบบ
อือ
ต่อซุนต่อแหม
เม็ดแม่บัดนี้
โอ้บักแตงพ่อ
งวดก้อนก็จังซี่ล่ะ
บักแตงพ่อใหญ่เป็นห้างตัวนี้
งวดก้อนก็จังซี่แหละ
มันไข่อยู่ของเฮามันเป็นที่มันมีจอไว้นั่นน่ะ มันใหญ่บ่เซาอ่ะ มึงดูมันสิหอบบ่พี่น้องบ้านพุ่นน่ะมันบ่ธรรมดาเด้มันซ้อนซ้อนมึงเนี่ย
หอบเอาแล้วนี่ หอบเอาแล้วนี่
เมียอยู่แต่ว่าหั้งเป็นมัน พอใจเมียก็เด้
เป็นกล่องทั้งมันได้เลยนี่
ดูได้ <laughs> เป็นกล่องแห่งมัน กด ติดตามนี่นะจ้าเด้อกดเบิ่งให้แหน่
ตามยายนุชพาเที่ยวในเด้อพาเที่ยวสวน
อยากให้เบิ่ง อยากให้เบิ่งบักซะแม่บ้านเฮาก็ปลูกแต่เด้จ้านี่ เอาเอาแม่มันเอาบักอื้อ
แต่ว่าบักอือเด้อผลแม่มันนี่นี่ต้นมันนี่
อืมอื้อเป็นแม่มันติดตา
ใช่ล่ะเงามัน
ใส่ใส่ด้วยเถอะ บัดปลูกสิไทยเบิ่งอีกอยู่ดอกมัน มันสิทนนะ อันยังเลยเยอะอันวันนี้
เอาให้มันนี่นะ
อันวันนี้ ยูทูบเบอร์แม่แม่
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวยูทูบเบอร์
นุชยูทูบเบอร์
괜찮아요
ไปถ่ายกับพริกดกแล้วเสือ
พูดนะ ถ่ายเดียว
ถ่ายกับพริกดกแล้วเนอะ
อืม
พริกแล้วก็ดกดกเลยนะ
พูดนะอุ้ยคักหลาย เขาสิยินเสียงเขาเว้ากันเนาะมาเนาะยาย
เออ
พูดนะ
ผู้เชี่ยวเขาเอากันเนาะผัวกับเมีย
อืม
อัดเขา
ไผมามันก็เสียงดังแท้สิไผน้อยหามึง
เออ
ได้ยินเสียงกูละกูละ
เออนี่เป็นไง
<laughs> เห็นว่ากันเสียงดังอยู่ไสกูละกูละ <laughs> แต่ตะแก่ก็ยอมเนาะเสียงดัง
มันกับมันเวลาเขา
ดีจะเฮาสามพะเนี่ยว่า
เออ
สี่สามเฮาก็เศร้าซั่นเขาก็เลยมาเบิ่งกระเทียม อื
หัวไล่ไปเขาลกมานั่นไป
อ เอ้าเฮาขวดเบิ่งบ่ทันได้ปานใดคือมันมันสิเป็นยามใดอะสูแต่ต้นใหญ่ๆเด้เฒ่า
มันก็สิเป็นนะหัวอ่อนๆเข้าไปมันแตก
ต้น งามๆอืมเดี๋ยวค่อยเอาให้หักดอกมันล่ะดอกกำลังโผล่ขึ้นมา
เออ ตกมันบอก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเสี้ยนตุ๊บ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 แต่บักเตียงพุ่นน่ะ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 หัวซักดากซุบหางเทียนล่มป่องงองลงเด้อเฮา
มือนั่นก็คือฟัง
ล่มคว้างป่องงองลง
มือนั่นอยู่ให้เกิดนะไปเท้าเท้าไปเขาสิอยู่ดอกคนนั้นลืมเบิ่งกระต่ายมา เมื่อกูเมเอเล่ คนยังว่าโอ้ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออหน่วยน้อยก็มีอยู่ต่างหากอันนี้ได้บ่พยาบาลนี่ นี่ อืม ไผน่ะมีพยังเลย โอ้ย
อยากให้มาทายเป็นตาซาจังใส่ซาจังก็ใส่
อืมแซ่จังก็จะเข้าแต่กล้องถ่ายกูเนี่ยเด้อถ่ายกูเนี่ยเด้อเถอะติ
อันนี้ตัดหน่อยเป็นพอบ่เย็น
ฮะ
คือเฮา
โอ้มันผู้ตายอดติ
ใจอยู่อือบ้านนี้ได้สองเฮานี่เด้อ
กูเจนเอาน้ำไม้ไปไว้เฮียนให้มึงเด้อ
แกน้ำไม่เสีย
อืมกูว่าไว้กูว่ามันสิยากกันล่ะ กำลังออกนี่กูสิเอาไว้รถมอเตอร์ไซค์สิโค้งขึ้นมาไว้เฮียนให้
อืม เดี๋ยวเมื่อได้ร่างกันไปเอา
อืมอืม
มันแสบอยู่ไหม
แล้วมันก็พอกินอยู่มันมันสิเป็นปลาซะเลยบ่มึงกูว่ามันบ่หึ่นแหม
อืม แมน
มึงว่าบ่เฒ่า
อืม
ปลาที่กูเอามาปีกายมันหึ่นแหม
ขึ้นตาติไก่ก็ของเป็นจ้า
เป็นเป็นเสียนแห้งอันนี้เฮาว่ามาแกงมันหวานขึ้นเอาไม้เฮานี่แหม
มันนั่นว่าเอามันเฮ็ดจังไดมันก็สร้างแท้
เออบ่บ่สร้างดอกสร้างก็สร้างเที่ยเดียวเที่ยสองกินบ่ได้
จำว่าได้
เออเฮ็ดหยังก็สร้างจำบ่ได้เฮ็ดแนวกิน มื้อนั้นลาบเหนียวสู่กิน
อืม
แซ่บบ่เฒ่าผัวว่าแซ่บอยู่ว่าซั่น
อืม
แต่ถามเด้อว่าอยากอีกจำบ่ได้แล้วสูตร <laughs> เฮ็ดได้ส่ำนั้นล่ะ <laughs> ข้อยลองเฮ็ดคือพญาวาดเฮ็ดนะกูก็ตำเฮ็ดแม่เฒ่า
เออ นี่บางอยู่ไสเป็นไงไงไงมึงดู
ไปดู
คุณน่ะ
สุดที่สุดเฮาตอนนี้แฮ่งงามแฮ่งแฮ่งดกเด้พี่น้องมันสิหน้าเฮามึงดู
อืมคุณน่ะ คุณน่ะ อยู่เบิ่งดู
มึงดูมันแต่เพิ่น
แต่เพิ่นเรื่อยเนาะเอ้าฮับอีก
รวยบ่ อืม เอา
ฮับอีกครับ
ฮับอีกฮับเขาอีก
ใช่ค่ะกองกองอุ้มอุ้มเนาะ
พูดน่ะเบิ่งดู เสร็จแล้วอ้าว เออ
สู้
พูดน่ะ พูดน่ะพี่น้องมึงดู
สู้เพื่อครอบครัวพี่น้องเอ้ย
เฮาละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกะตาเจรจามาเฮ็ดงานไกลบ้านกัน มีความสุขซ้ำนี่ล่ะความสุขหมู่ข่อยยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดเมียให้เพิ่นเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ยามเรียนก็เรียนมีความสุขซ้ำนี่ล่ะแนวหมู่ข่อย <laughs> คิดฮอดบ้านคิดฮอดลูกฮอดพ่อฮอดแม่
ตัดอยู่นี่ก็คิดฮอดบ้านเด้อนี่ เอาอะไรก็
ก็เฮ็ดไป ให้ไทบ้านเบิ่งเนี่ยคันเว้านำบ่สิให้
ใช่
<laughs> คันเว้านำดีบ่สิให้ เบิ่งบักพริกยาย อืม
ไอ้เพื่อทอดแม่ขอ
คิดฮอดก็สิอดเอาล่ะซุมอยู่บ้านก็เลยเบิ่งให้แหน่ได้คิดฮอดลูก
ลูกก็พ่อลูก
พุ่นน่ะ บักพริกแล้วสุกคักแล้วเด้นี่เฒ่า พริกแล้วสุกแล้วมึงดู
อืมที่พ่อกำลังสุกทำแม่นถ้าไปกินดูสิสุกคักพอ
เราเพิ่น เพิ่นปลูกในเฮา <laughs> เอาบ่แพงดอกมันหลาย
ต้องกินดูอืม
เอาอันนี้บักแตงบักแตงเราติเฒ่านี่
เออ
โอ้เราคือบ่เอาข้างมาเฮ็ดมา
เออมึงจั ว่าเลี้ยงโอ้ยแห่ก็กินไร
สุกอ่ะ มันก็บอกไปซุปเฮ้ย
참외
โอ้
참외 다 땄어?
เนี่ยอินได้
내일 딴다고?
เดี๋ยว อาซิแม่นมันมาลองมาลงมา
왜?
ไอ้โอโอแย่นี่มันบ่ลงไปเลย
물렁물렁 하다 고?
เด้อเด้อ อาซิแม่
그, 그 찍어가 말로 보내라고.
<laughs>
ถ่ายให้เบิ่งหน้าเราชัดเนาะ
เอาแก่เพิ่นเล่าว่าเนาะแก่เพิ่นว่า
แกยายเผาเนาะ
เอออันเพิ่นใหญ่สิว่าอยู่ อืม สิบเก้านาทีฮะ เออก็ยังเว้าอันเกาหลีบ่บ่ได้ใส่ว่าได้ถูกเด้พี่น้องเว้าไปหันบ่ถูกเด้เขาเว้าซื่อ ข่อยบ่ได้เก่งเด้แต่ว่าได้ยายนุชเว้าก็บ่ถูกบ่สิว่าบ่แม่นเว้าบ่ได้เก่ง แต่ว่าเว้าไปตอบอืมตอบไปซื่อ ตอบถูกแน่บ่ถูกแน่นะ ให้พี่น้องเบิ่งติดตามได้เด้อจ้าเด้อมยวัดยายเผายายนุชมื้อนี้ เบิ่งสู่คลิปมันละวะคลิปใดก็ได้ลงเบิ่งให้แน่ อาจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย